สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ พบกับดิฉันลำยองปกป้องค่ะ
ดิฉันศกุนตาสาเหลานะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรายการเราได้นะคะ กับรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจค่ะ ก็คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามเรานะ ผ่าน 2 ช่องทางหลักเลยนะคะ ก็คือช่องทางแรกค่ะ ทาง YouTube นะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ย search ไปที่คำว่า Daily New Life -ts นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 2 ค่ะ ก็เป็นผ่านFacebook ค่ะ
Facebook ค่ะ
ก็รายชื่อรายการเดิมนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ผ่านทางช่องทาง Daily New Life -ts เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าออกอากาศพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
ทางทั้งสองช่องทางในเวลาพร้อมๆกันนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็
ค่ะ
Facebook ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เช่นเคยค่ะ เช้าแบบตลอดทั้งวันนี้นะคะ ก็มีข่าวอะไรข่าวสารต่างๆ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในรอบวันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเช้า
ค่ะ
ก็มีข่าวมาจากกระทรวงการคลังค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้ก็สั่งออมสินรับมือวิกฤตรากหญ้า ตอนนี้เรียกว่าเงินก็ขาดมือ
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็แพง
ค่ะ
หาบเร่แผงลอยก็เรียกว่าไร้ที่พึ่งนะคะ ตรงนี้ก็แบบว่าทางภาครัฐเอง
ค่ะ
ทางภาครัฐเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจ
ค่ะ ก็
ก็สั่งออมสินเลยไปดูแลตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะเมื่อเช้าค่ะ คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้มีการเดินทางไปที่กระทรวงการได้มีการเดินทางนะคะ มามอบนโยบายการทำงานค่ะ ให้กับธนาคารออมสินนะคะว่านะคะจะต้องให้ออมสินเนี่ยเร่งเข้าไปช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานรากในกลุ่มของธุรกิจ เอสเอ็มอี คนตัวเล็ก พ่อค้าแม่ค้าหาบเล่แผงลอยนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเข้าไม่ถึงกับสินเชื่อของสถาบันการเงินนะคะ ให้เร็วที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็มีบางส่วนเนี่ยต้องไปมีการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบกันแล้วนะคะ ซึ่งนะคะจากข้อมูลการที่ว่านะคะ ก็มีการมีหนี้ในกลุ่มนี้นะคะ ทั้งใน Nano Finance Pico Finance แล้วก็สินเชื่ออื่นๆนะคะ ถึง 3-4 ล้านบาทแล้วค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ออมสินเนี่ยก็จะต้อง ไปช่วยสร้างงานสร้างผู้ประกอบการรายใหม่ๆนะคะ เพื่อรองรับกับวิถี New Normal ด้วยนะคะ หลังจาก โควิด-19 เนี่ยคลี่คลายค่ะ
ค่ะก็สินเชื่ออื่นที่เป็นแบบหนี้ในกลุ่มนี้นะคะก็ประมาณ 3-4 แสนล้านบาททีเดียวค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้ทางธุรกิจรายย่อยชาวบ้านหาบเร่แผงลอยกำลังขาดที่พึ่งอย่างหนักนะคะทางออมสินจึงต้องเป็นหลักในการเข้าไปช่วยเหลือทั้งการขยายการพักหนี้การให้สินเชื่อเพื่อไม่ให้รายย่อยและชาวบ้านเนี่ยต้องเผชิญกับภาวะเครดิตครันหรือว่าการเข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้หรือว่าเข้าถึงแหล่งเงินกู้ก็ยากและยังเสียดอกเบี้ยแพงนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวและบริการค่ะตอนนี้ที่พบว่าเดือดร้อนหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
จึงอยากให้ธนาคารออมสินเนี่ยโฟกัสเป็นพิเศษคืออยากให้ กำหนดจุดนี้เลย
ค่ะซึ่งนะคะสำหรับแนวทางในการช่วยเหลือชัดๆนะคะมี2ส่วนค่ะส่วนแรกนะคะเป็นการปล่อยกู้ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ธุรกิจตัวเล็กนะคะให้มีสภาพคล่องไม่กลับไปเป็นหนี้ระบบอีกนะคะ
หนี้นอกระบบค่ะ
ขอโทษนะคะ <laughs> หนี้นอกระบบค่ะ
ค่ะ
ก็อีกส่วนนะคะก็จะต้องสร้างผู้ประกอบการหน้าใหม่นะคะหลังจากหมดโควิด-19 เนี่ยค่ะแล้วก็จะเพื่อรองรับยุคของ New Normal ด้วยนะคะจะมีทั้งคนตกงานกลุ่มนักศึกษาที่จบมาแต่ไม่มีงานทำหรืออาชีพอิสระนะคะตรงนี้ออมสินก็จะต้องเข้าไปสอนคนเหล่านี้เนี่ยให้รู้จักใช้เทคโนโลยีนะคะมีเงินทุนแล้วก็ไปตั้งตัวในการทำธุรกิจได้ค่ะ
ค่ะทางด้านคุณอุตตมะ สาวนายนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ออกมาบอกว่าออมสินเนี่ยจะต้องเป็นธนาคารแห่งการพัฒนาเพื่อคนรุ่นใหม่ค่ะและช่วยเหลือธุรกิจเล็กๆให้อยู่รอดโดยเฉพาะผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการที่มีการจ้างงานสูงขณะเดียวกันก็ยังมีการเพิ่มสินเชื่อช่วยเหลือกลุ่มอาชีพอิสระและพนักงานประจำนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตรงนี้มีวงเงินอยู่แล้วนะคะ 20,000 ล้านบาทค่ะ
ค่ะส่วนคุณวิทัยนะคะรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินค่ะก็บอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็ได้เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาสินเชื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 เนี่ยค่ะก็เพิ่มเติมอีก2มาตรการค่ะคือวงเงิน 120,000 ล้านบาทนะคะได้แก่สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนวงเงิน 100,000 ล้านบาทค่ะสำหรับตรงนี้นะคะเพื่อช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยวและบริการโดยตรงนะคะโดยรูปแบบก็จะเป็นการปล่อยกู้ให้ธนาคารพาณิชย์นะคะแล้วก็ธนาคารรัฐนะคะไปปล่อยกู้ต่อให้กับธุรกิจรายย่อยค่ะดอกเบี้ยตรงนี้ก็อยู่ที่ 2% ค่ะครอบคลุมทั้งกลุ่มโรงแรมโฮมสเตย์นะคะบริษัททัวร์ร้านนวดสปาร้านอาหารรถเช่า ร้านขายของที่ระลึกนะคะแต่ตรงนี้ก็ไม่รวมสายการบินค่ะโดยนะคะก็มีบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะหรือ บสยค่ะก็เป็นผู้ช่วยค้ำประกันนะคะพร้อมกับเปิดกว้างนะคะให้ทั้งธุรกิจรายใหม่และก็รายเก่าเข้าไปกู้ได้ค่ะ
ค่ะส่วนอีกมาตรการหนึ่งก็เป็นสินเชื่อเพิ่มเติมนะคะตรงนี้ก็เป็นการช่วยเหลืออาชีพอิสระและพนักงานประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ย 20,000 ล้านบาทนะคะซึ่งธนาคารเองได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขใหม่นะคะเพื่อให้ประชาชนน่ะกู้เงินได้ง่ายขึ้นวงเงินก็สูงขึ้นเช่นไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันรวมทั้งยังขยายวงเงินจากรายละ 10,000 ถึง 50,000 บาทเนี่ยเพิ่มเป็น 30,000 ถึง 50,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เราถ้าเป็นคนทั่วไปเราก็ต้องเกาะติดนะเพราะว่าใครเป็นลูกค้าโดยเฉพาะใครเป็นลูกค้าของแบงก์ออมสินแบงก์นี้ใจดีท่านจัดให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปต่อกันอีกข่าวหนึ่งก็เรียกว่าดีดทิ้ง 12,000 บริษัทที่มีการเจ๊งหรือว่าปิดกิจการไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบลบชื่อออกจากทะเบียนนะคะตรงนี้เขาต้องการปิดไปเลยเพราะว่าป้องกันไม่งั้นกลุ่มมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยก็ใช้โอกาสแบบสวมรอยและหลอกลวงประชาชนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ล่าสุดนะคะคุณวุฒิไกรนะคะลีวีระพันธ์นะคะอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะก็บอกว่าทางกรมเนี่ยได้มีการถอนรายชื่อห้างหุ้นส่วนบริษัทนะคะจากออกจากจดทะเบียนค่ะหรือถอนชื่อนิติบุคคลนะคะออกไปนะคะประมาณ 12,629 รายค่ะซึ่งเป็นนิติบุคคลที่มีสำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพที่ไม่ส่งงบการเงินติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปีค่ะนับตั้งแต่ปี 2559 ถึง ปี 2561 นะคะและนะคะจดทะเบียนเลิกแล้วนะคะแต่ไม่มีตัวผู้ชำระบัญชีนะคะเพื่อตรงนี้นะคะเพื่อทำการปรับปรุงฐานข้อมูลนิติบุคคลให้เป็นปัจจุบันค่ะแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือหรือสร้างความมั่นใจแก่ผู้ประกอบการที่เข้ามาตรวจสอบข้อมูลนะคะที่สำคัญค่ะก็ยังช่วยป้องกันความเสียหายจากกลุ่มมิจฉาชีพที่นำไปใช้ประโยชน์จากชื่อนิติบุคคลที่สร้างมานะคะเพื่อสำหรับหลอกลวงประชาชนให้ร่วมทำธุรกรรมการเงินด้วยค่ะ
ค่ะส่วนการขีดชื่อนิติบุคคลออกจากทะเบียนนั้นนะคะก็มีหลักเกณฑ์การพิจารณาอยู่ 2 กรณีก็คือกรณีแรกเนี่ยไม่ส่งงบการเงินติดต่อกันเป็นเวลา 3 ปีนับตั้งแต่ปี 59 ถึงปี 61 นะคะซึ่งเป็นสาเหตุที่เชื่อว่าไม่ได้ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจแล้วตรงนี้ก็พบว่ามีจำนวนถึง 9,300 รายนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่จดทะเบียนเลิกแล้วแต่ไม่มีตัวผู้ชำระบัญชีที่ทำการอยู่นะคะหรือว่าไม่ได้จัดทำบัญชียื่นจดทะเบียนภายในเวลากำหนด 3 ปีนับตั้งแต่เลิกห้างหุ้นส่วนบริษัท ตรงนี้ก็มีจำนวนถึง 3,200 รายนะคะ ในส่วนนิติบุคคลที่ตั้งอยู่ต่างจังหวัดเองเนี่ยทางกรมเองก็บอกว่าได้ประสานงานกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดให้ทำการตรวจสอบเพื่อดำเนินการในทิศทางเดียวกันค่ะ
ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะมีรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์นะคะเพิ่มเติมค่ะบอกว่านะคะบริษัทนะคะร้างที่จะถูกชื่อออกจากทะเบียนนะคะตอนนี้ก็ 12,629 รายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการก่อสร้างและวัสดุก่อสร้างนะคะ กลุ่มค้าสลากรับทำป้ายโฆษณากลุ่มจัดงานอีเวนต์ธุรกิจทัวร์หรือนายหน้าในการจัดจำหน่ายตั๋วสายการบินกลุ่มที่จำหน่ายวัตถุมงคลสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มนะคะอะไหล่ยานยนต์
ค่ะ
กลุ่มค้าปลีกค้าส่งนะคะ
ค่ะค่ะเรื่องนี้ทางคุณวุฒิไกรก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้ทางกรมเองได้มีการประกาศรายชื่อนิติบุคคลผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.dbd.go.th นะคะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับคู่มือการทำธุรกิจเลือกบริการข้อมูลเลือกจดทะเบียนธุรกิจและเลือกประกาศถอนทะเบียนร้างและคืนสู่ทะเบียนทั้งนี้หากพ้นกำหนดในเวลา 90 วันนับตั้งแต่วันที่ออกประกาศเนี่ยนิติบุคคลดังกล่าวจะถูกขีดชื่อออกจากทะเบียนทันทีและสิ้นสภาพนิติบุคคลนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอต่ออีกนิดก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะคะทางสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจนะคะชี้ชัดว่า
ค่ะ
SME ตอนนี้เรียกว่าระส่ำหนักนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะกระทบจากโควิด
อืม
-19 เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการเลิกจ้างถึง
โอ
50% เลยทีเดียวค่ะ
้ ค่ะซึ่งนะคะคุณสุชาติจันทรานนาคราชนะคะประธานคณะอนุกรรมการมาตรการแรงงานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะหรือสอทเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจสถานการณ์การจ้างงานนะคะในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 เนี่ยค่ะแล้วก็แนวทางการปรับการทำการจ้างงานในอนาคตนะคะจากกลุ่มตัวอย่างใน 45 กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าจากผลสำรวจการจ้างงาน บริษัทขนาดย่อมนะคะเป็นกลุ่มรายได้ไม่เกิน100ล้านบาทแล้วก็กลุ่มแรงงานไม่เกิน50คนนะคะที่มีแรงงานไม่เกิน50คนค่ะแล้วก็กลุ่มบริษัทขนาดกลางที่มีรายได้ระหว่าง100ถึง500ล้านบาทมีแรงงานนะคะ51ถึง200คนก็พบว่านะคะมีการจ้างงานที่ลดลงกว่า 50% เลยทีเดียวค่ะซึ่งขณะนี้นะคะบริษัทขนาดใหญ่ที่มีรายได้มากกว่า500ล้านบาทแล้วก็ที่มีแรงงานมากกว่า200คนขึ้นไปเนี่ยก็มีการลดการจ้างงานลงไปแล้วนะคะประมาณ1ใน4หรือประมาณ
ค่ะ
25% ค่ะซึ่งตรงนี้ก็เรื่องนี้นะคะชี้ให้เห็นนะคะว่าบริษัทขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะมากกว่ารายใหญ่ค่ะแล้วก็ประเมินอีกนะคะว่าหลังจาก ไวรัสโควิด -19 เนี่ยค่ะคลี่คลายเนี่ยการจ้างงานนะคะของบริษัทขนาดย่อมนะคะก็จะเพิ่มขึ้น 6.5% ขนาดกลางเพิ่มขึ้น 10.6% ค่ะ แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ 4.1% ค่ะ
ค่ะก็มีผลการสำรวจต่ออีกนิดนึงนะคะว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยได้ให้ความสำคัญเรื่องการลดขนาดองค์กรนะคะแล้วก็มีการจ้างค่าจ้างเพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้แรงงานที่มีทักษะหลากหลายแล้วก็การปรับรูปแบบการจ้างงานให้มีความยืดหยุ่นการลดการจ้างงานลูกจ้างประจำและก็ใช้เอาซอร์สแทนนะคะแล้วก็เน้นตลาดออนไลน์เพื่อปรับแล้วก็มีการปรับฐานเงินเดือนเรียกว่าทุกคนก็ต้องสร้างความอยู่รอดให้กับตัวเองนะคะก็ขอพักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพบกันเรื่อง
ค่ะ
leasing นะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเริ่มต้น
ค่ะ เตรียมเลย ค่ะ
ของการจัดงานบางกอกมอเตอร์โชว์หรือมอเตอร์โชว์นั่นเองนะคะที่ Impact เมืองทองธานีอีกสักครู่ค่ะ
ค่ะ
หยุดเสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยป้องกันตัวเองตลอดเวลาทุกครั้งที่อยู่ในที่สาธารณะ
หยุดแตะต้อง ไม่ควรจับสิ่งของสาธารณะทุกชนิด
หยุดชุมนุม งดไปที่ที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก เช่น สนามกีฬา ผับ บาร์ หรือว่าคอนเสิร์ต
หยุดประมาท กินร้อนแยกช้อน จานส่วนตัว รับประทานอาหารจานเดียวจะดีที่สุด หยุดเผลอ Social Distancing อยู่ห่างกัน 2 เมตรเสมอค่ะ
หยุดลืม ล้างมือ 20 วินาทีให้เป็นนิสัย
หยุดพูด พูดเท่าที่จำเป็น ป้องกันละอองฝอยออกจากปากให้น้อยที่สุด
เราจะก้าวผ่านไปด้วยกัน No COVID-19 กับ Daily New Life -th
ค่ะก็กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการคุยเฟื่องเรื่องเศรษฐกิจนะคะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะจะเป็นรอบสื่อมวลชนสำหรับงานบางกอกมอเตอร์โชว์นะคะที่ Impact เมืองทองธานีก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรกในรอบปีก็เลยก็ว่าได้เพราะว่าหลังจากที่ว่าเดิมทีเนี่ยเขาจะต้องจัดในช่วง
ค่ะ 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 ปีเลยอ่า เดือน
มีนา
อ๋อก็เลื่อนมา
เมษายนนี้ที่ผ่านมา ก็เลื่อนขึ้นมาเป็น
กรกฎา
มิถุนาแล้วก็ไปกรกฎา
อ๋อ ค่ะ
สุดท้ายพรุ่งนี้เคาะแน่นอนเพราะ
ค่ะดีเดย์แล้วเนาะ
ใช่ดีเดย์เพราะว่าวันนี้เป็นรอบ VIP แต่พรุ่งนี้รอบสื่อ
ได้ข่าวว่าพี่ยองก็ไปจัดรายการจัดสดด้วยนะคะก็
พรุ่งนี้จะมีการแบบว่าถ่าย
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดนะคะค่ะ
ถ่ายทอดสดนะคะก็ฝากติดตามพี่ยองด้วย
ค่ะพรุ่งนี้นะคะทางด้าน
ค่ะ
Finance เองเนี่ยเขาก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันเพราะว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
Leasing เนี่ยนะคะก็บุกงานมอเตอร์โชว์เรียกว่าจัดแคมเปญแบบเด็ดๆเลยดอกเบี้ย 0% พรุ่งนี้
อ่า ค่ะก็นะคะ
ระทึก
ถือว่าก็ติดตามกันนะคะก็ตกมาแต่มาฟังรายละเอียดจากเรากันก่อนล่วงหน้านะคะก็จากรายงานข่าวในแวดวงการเงินนะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะกลุ่มบริษัท
ค่ะ
ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์นะคะก็ได้เตรียมนำผลิตภัณฑ์ด้านสินเชื่อรถยนต์ค่ะไปร่วมจัดโปรโมชั่นภายในงานนะคะนะระหว่างวันที่ 15 ถึง 27 กรกฎาคมนี้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมขนาดใหญ่งานแรกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ดอกเบี้ยนะคะที่ว่าเนี่ยค่ะก็ดอกเบี้ยมีถึง 0% นะคะสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะก็มีบริการสินเชื่อออนไลน์นะคะต่างๆค่ะโดยนะคะคุณเพียงตาดีทีนะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยนะคะก็บอกว่าบริษัทเนี่ยก็เปิดตัวแคมเปญสินเชื่อรถ ใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่ทุกยี่ห้อนะคะโดยนะคะก็จะมีโปรโมชั่นผ่อนดาวน์ 0% นานสูงสุด 6 เดือนค่ะผ่านบัตรเครดิตกสิกรไทยนะคะแล้วก็มีการนำแคมเปญดังกล่าวเนี่ยพร้อมด้วยดอกเบี้ยต่ำนะคะพิเศษนะคะก็มาร่วมในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ด้วยค่ะโดยนะคะลูกค้าจะต้องสมัครสินเชื่อรถใหม่นะคะระหว่างวันที่ 13 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะแล้วก็ ออกรถนะคะภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะได้ที่งานมอเตอร์โชว์ค่ะแล้วก็ที่โชว์รูมและแล้วก็โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายรถทั่วประเทศด้วยนะคะหรือสมัครสินเชื่อออนไลน์ค่ะผ่านแอปพลิเคชันนะคะK Leasing on Mobile ค่ะแล้วก็ผ่านเว็บไซต์ด้วยนะคะ
ค่ะก็ทางด้านคุณกฤติยา ศรีสนิทนะคะประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็บอกว่าทางกรุงศรีออโต้เนี่ยได้มีการนำบริการใหม่ซึ่งลูกค้าและประชาชนสามารถประเมินวงเงินสินเชื่อได้ด้วยตนเองนะคะผ่านแอปพลิเคชันของกรุงศรีออโต้ค่ะแล้วก็ยังขอรับคำปรึกษาทางด้านการเงินแบบทันทีค่ะเพื่อรองรับพฤติกรรมที่ผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจออนไลน์กันมากขึ้นนอกจากนี้ทางกรุงศรีออโต้เนี่ยก็ยังเสนอดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
1.75% สำหรับลูกค้าสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้า 75 คนแรกด้วยนะคะค่ะแล้วในโอกาสที่ครบวาระ
ค่ะ
75 ปีของธนาคารกรุงศรีด้วยก็เรียกว่าเลข 75 ก็มาแรงงานนี้ค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะลูกค้าเนี่ยก็สามารถตรวจสอบราคาของรถรุ่นปัจจุบันนะคะรวมไปถึงรถใหม่นะคะที่เตรียมไปเปิดตัวภายในงานเนี่ยแล้วก็พร้อมกับคำนวณสินเชื่อของตัวเองได้นะคะรวมทั้งติดต่อพูดคุยกับที่ปรึกษาทางการเงินเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ของในด้านของสินเชื่อยานยนต์ค่ะแล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับการกับเงินดาวน์นะคะแล้วก็จำนวนงวดในการผ่อนชำระพร้อมข้อเสนอพิเศษจากในงานนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถเชื่อมไปยังกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะคะเพื่อตรวจสอบประเมินวงเงินอนุมัติสำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะคะโดยจะรู้วงเงินเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลือกซื้อกับรถนะคะภายใน3นาทีค่ะ
ค่ะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายไปหมดนะคะกรุงศรีออโต้ก็พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนตลาดยานยนต์และสินเชื่อยานยนต์ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะผ่านอีเวนต์ใหญ่ค่ะประเดิมงานแรกด้วยมอเตอร์โชว์ที่ว่านี้นะคะก็แล้วยังได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกภายในมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะโดยการจัดคิวผู้เยี่ยมชมบูธเพื่อลดความแออัดในพื้นที่
ค่ะ
เพิ่มความรวดเร็วในการดำเนินแจ้งผลอนุมัติภายใน 15 นาทีเมื่อเอกสารครบ โดยลูกค้าสามารถใช้ไลน์นัดหมายวันและเวลาเพื่อสะดวกในการเซ็นสัญญาค่ะ หรือว่าแชทสดเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงค่ะ ตรงนี้เรียกว่าทางแบงก์เนี่ยก็เตรียมความพร้อมให้กับ
ค่ะ
ลูกค้าที่สนใจที่จะเข้าไปใช้บริการสินเชื่อนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็เรียกว่า
ก็
รอรับได้เลย
ค่ะวันที่15 กรกฎาคมนี้
วันที่ 15 รอเลยนะคะ วันที่ 15 กรกฎาคมนี้เนี่ยก็เปิดลงทะเบียนรับส่วนลด
ค่ะ ก็มะรืนนี้แล้วนะคะ
เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
แหมปกติเราไม่ค่อยเที่ยวด้วยกันนะคราวนี้ลดเที่ยวด้วยกันและมีแบบแคมเปญพิเศษ
ค่ะ ก็ กับเป็น
แล้วก็มี
ค่ะ
โครงการในโครงการเราจะมีรายละเอียดมากมายค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้นะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็บอกนะคะว่าในการเปิดลงทะเบียนให้รับสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันในวันที่ 15 นี้เนี่ยผ่านทางเว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com เนี่ยค่ะก็เพื่อตรงนี้เนี่ยเพื่อรับสิทธิ์ลดค่าที่พักค่าอาหารและก็ค่าตั๋วเครื่องบินจากรัฐบาล 40% เนี่ยค่ะว่านะคะรัฐบาลเนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการลงทะเบียนไว้พร้อมแล้วนะคะ และก็เชื่อว่าค่ะ ในโครงการนี้นะคะก็จะมีน่าจะมีการใช้เงินเนี่ยได้แค่ 50% เท่านั้นค่ะของกรอบวงเงินที่ขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีไว้ค่ะโดยเฉพาะกรอบวงเงินที่จะใช้สนับสนุนค่าโรงแรมที่พักรวมทั้งค่าสนับสนุนค่าอาหารค่าเข้าแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้ตั้งกรอบวงเงินไว้ที่ 18,000 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะ ตรงนี้ก็ยังต้องประเมินผลการเข้ามาใช้สิทธิ์จองที่พักของผู้ที่เข้ามาลงทะเบียนร่วมโครงการก่อนนะคะ ว่าเต็มทั้งหมด 5 ล้านคืนหรือไม่นะคะ
ค่ะ
และจะมีวงเงินเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าประเมินว่าคนส่วนใหญ่คงจะจองห้องพักราคาเฉลี่ยคืนละ 1,000 ถึง 3,500 บาทนะต่อคืนเท่านั้น ดังนั้นหากมีเงินที่เหลืออยู่เป็นไปตามที่คาดไว้
ค่ะ
ทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็จะคุยกับกระทรวงการคลัง
ค่ะ
เพื่อจะเสนอครม.อีกครั้งหนึ่งว่าจะขอขยายจำนวนห้องพักเพิ่มเติม จากเดิมที่ให้กับผู้ประกอบการ ให้ผู้ที่เข้ามาจองห้องพักเนี่ยแบบไม่ทันในรอบแรกอ่ะไม่ทันนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณพิพัฒน์ก็บอกอีกนะคะว่าสำหรับโครงการในครั้งนี้ค่ะถือเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางแล้วก็การใช้จ่ายในประเทศนะคะ เพราะนะคะสถานการณ์การท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยก็ต้องฝากความหวังไว้กับการเดินทางของคนไทยไทยเที่ยวไทยเป็นหลักเลยค่ะพร้อมนะคะตั้งเป้าค่ะว่านะคะ ทั้งปีเนี่ยก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะอยู่ที่1 ล้าน 1.23 ล้านล้านบาทนะคะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวภายในประเทศเราเนี่ยนะคะซึ่งนะคะในช่วงที่เหลือเนี่ยก็จะต้องมีการสร้างรายได้นะคะไม่ต่ำกว่า7แสนล้านบาทจากปัจจุบันในช่วง5เดือนแรกที่ผ่านมานะคะระหว่างมกราถึงพฤษภาคมเนี่ยมีรายได้แล้ว 1.9 แสนล้านบาทค่ะ
ค่ะส่วนที่เหลือก็เป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะตามแผนเนี่ยจะต้องเปิดให้มีการจับคู่ประเทศเดินทางท่องเที่ยวได้
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาความเหมาะสมแต่เบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงการท่องเที่ยวก็กำหนดไว้เลยนะคะว่าอย่างน้อยก็อยากให้เปิดให้มีการเดินทางได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการเปิดให้คนมาเดินทางท่องเที่ยวได้นั้นเนี่ยก็จะเน้นดึงกลุ่มเศรษฐีหนีหนาวจากต่างชาติให้เข้ามาเที่ยว
ค่ะ
ในจังหวัดที่รัฐบาลจัดไว้โดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะในระยะแรกเนี่ยจะเปิดให้เข้ามาเที่ยวได้3จังหวัดก็คือภูเก็ต
ค่ะ
ในเกาะพีพีนะคะส่วนกระบี่จังหวัดกระบี่และเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าและเกาะนางยวนในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ค่ะ
ส่วนระยะต่อไปเนี่ยอาจจะขยายไปยังพัทยาเชียงใหม่เชียงรายและสงขลาเป็นต้นนะคะ
ค่ะ แต่การเที่ยวในครั้งนี้ก็จะต้องยึดหลักเกณฑ์ของสาธารณสุขด้วยนะคะก็คือการตรวจโรคตั้งแต่ต้นทางแล้วก็มาถึงไทยก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ อยู่ในที่จำกัดนะคะเช่นจะต้องอยู่เฉพาะในเกาะภูเก็ตเท่านั้นนะคะแล้วก็เดินทางข้ามจังหวัดไม่ได้นะคะแต่ถ้ามาอยู่ถึง14วันแล้วก็ตรวจโรคซ้ำไม่พบเนี่ยก็สามารถที่เดินทางไปเที่ยวทั่วประเทศเราได้เลยค่ะ
ค่ะก็หากประเทศไทยยังไม่เปิดให้คนมาเที่ยวถึงสิ้นปีก็เรียกว่ากลุ่มธุรกิจโรงแรมเนี่ยกว่า 60% เนี่ยคงจะต้องถึงขั้นปิดกิจการกันทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้ดัชนีทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะวันนี้ค่าเงินบาทค่ะรับซื้ออยู่ที่
ค่ะ
30.82 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขายอยู่ที่ 31 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะค่ะไปต่อกันราคาทองคำนะคะวันนี้ทองคำแท่งค่ะรับซื้อที่บาทละ 26,600 บาทขายออกที่บาทละ 26,700 นะคะ แล้วทองรูปพรรณทองคำรูปพรรณนะคะรับซื้อที่บาทละ 26,120 บาทค่ะขายออกที่บาทละ 26,700 บาทตรงนี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะค่ะก็ส่วนตลาดหุ้นค่ะวันนี้ก็ยังลดลงนะคะเปิดตลาดวันนี้ลดลงไป
ค่ะ
8.13 จุดค่ะปิดตลาดที่ 1,342.37 จุดค่ะมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นพอสมควร 62,334.49 ล้านบาทค่ะ
ค่ะสำหรับราคาน้ำมันนะคะวันนี้ค่ะน้ำมันเบนซินนะคะขายที่ลิตรละ29บาท26สตางค์ค่ะ แก๊สโซฮอล์91นะคะอยู่ที่ลิตรละ21บาท58สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์95นะคะอยู่ที่21บาท85สตางค์ค่ะE20 นะคะอยู่ที่20บาท34สตางค์แล้วก็น้ำมันดีเซลค่ะอยู่ที่22บาท49สตางค์ค่ะส่วนราคาผักผลไม้เนื้อสัตว์ขายปลีกในกรุงเทพนะคะ กะหล่ำปลีค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ 22-25 บาทถั่วฝักยาวอยู่ที่กิโลกรัมละ 50-55 บาทค่ะลองกองนะคะไซส์กลางค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ 40-45 บาทมังคุดมันนะคะอยู่ไซส์เล็กนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 35-40 บาทไข่ไก่เบอร์2นะคะอยู่ที่ฟองละ3บาท30สตางค์ถึง3บาท40สตางค์ค่ะสำหรับไก่สดทั้งตัวไม่รวมเครื่องในนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 70-75 บาทค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการรายงานในช่วงวันจันทร์เนี่ยแบบอาจจะมีเรื่องเยอะแยะหมดแต่ว่าวันพรุ่งนี้จะมีเยอะกว่าแน่นอนเพราะมันจะมีเรื่องการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ เยอะแยะ อ่า ค่ะ
ซึ่งคุณโน้ตวสวัสดิ์จะมารายงานให้นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ